สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดี
พบกับช่องแม่ปิ่นน้องดีแอลกับอาวิคนคำตะกร้า
ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ หายไป หลายมื้อ กะมีเหตุที่ อ่า ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่รู้สึก เป็น เป็นช่วงเวลาที่ ที่แย่ ก็คือติดโควิดครับ พากันติดโควิดเบิดครอบครัวเลย เริ่มต้นจากผมเองเป็นคนนำเชื้อมาติด เนื่องจาก อ่า วันที่ ช่วงสงกรานต์ครับ ก่อนสงกรานต์ประมาณวันที่สิบสอง
ประมาณวันที่สิบ
สิบสอง
สิบสองบ่
คุณตา คุณตาเสียครับ พ่อใหญ่ เสียก็เลย เอ่อ วาระสุดท้ายของชีวิตเพิ่นครับ ก็เลยต้องไปเฮ็ดกับพ่อใหญ่ พี่น้องก็มาหลาย ผู้คนเจอผู้คนหลาย ก็พยายามเซฟเจ้าของเพราะว่าเนื่องจากมีลูกน้อย แต่สุดท้ายก็บ่วายติดโควิด ปกติบ่ไปไสเลยครับ อยู่เมาะๆแมะๆ อ่า สี่พ่อแม่ลูก อยู่ในสวน เพื่อเซฟเจ้าของ เพราะว่ารู้ว่ามันโควิดมันระบาดหลาย แล้วก็ยิ่งในหมู่บ้านที่เจ้าของอยู่นี่ มันระบาดหลาย สุดท้ายก็ ไปติดแบบบ่รู้ตัวครับ ติดง่ายอีหลีครับ เริ่มจากผมมีอาการก่อน ผมมีอาการ เอ่อ นอนอยู่ยามคืนนี่รู้สึกเหื่อแตกหมดเลยครับ เปียก คือจั่งอาบน้ำแล้วเราบ่ได้เช็ดตัวนี่ เป็นจั่งซั้นอยู่สองคืน แต่บ่มีไข้ครับ แต่คืนที่สองรู้สึก ตื่นมาเนี่ยรู้สึกปวดแอว คือแอวสิ แอวสิหลุดเนี่ย ปวดกระบอกตา ปวดหัวครับ
พระเอกน้อยนอน
แอล แอลที่นอนครับพระเอกหน่อย ที่นี่ อยู่ในบ้านพี่น้องตรวจโควิด บอกว่าเป็นโควิด เป็นโควิดก็เลยที่นี่ผมก็เลยเอาแล้วมีอาการผิดปกติ ก็เลยตรวจก็เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นสองขีด พอขึ้นสองขีดปุ๊บก็ฟ้าวแยก แยกออกไปอยู่บ้านคนละหลัง ก็ได้ น้องปิ่นครับ น้องปิ่นก็เฮ็ดแนวกินไปว่างให้ดูแลกัน ให้กำลังใจกัน ก็ภาวนาไว้ว่า ตอนที่เป็นนี่มันภาวนาว่าอย่าให้ลูกให้เมียติด แต่ว่ามันกับ มันนอนห้องแอร์อยู่นำกันครับ มันก็น้อยที่จะเป็น แต่ว่าเวลาผ่านไป สามสี่ มื้อ ผมอยู่คนเดียวแยกบ้านอยู่ เอ๊ะ สี่มื้อแล้วผ่านมา สามสี่ มื้อ ลูกเมียคือสิบ่ติดดอก เพราะบ่มีอาการ กะ กะแอบดีในลึกๆ กะกังวล ทั้งกังวล ทั้ง เออ ผ่านมาหลายมื้อน่าจะปลอดภัย แต่มื้อที่สี่ครับ น้องที่แอลเริ่มมีอาการน้ำมูกไหล แล้วก็มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็เลยโทรไปหาอ่าเอื้อยที่หูจักต้องขอบคุณครับเจ้าหน้าที่รพสตเพิ่นเลิกงานเพิ่นก็เลยแวะมาตรวจเอา เอ ที เค มาตรวจให้มาตรวจปุ๊บกะน้องที่ L น้อง แอล ที ครับขึ้นสองขีดน้องปิ้นบ่ขึ้น
ตรวจที่แอวขึ้นสองขีดแดงแป๊ด
ครับ น้องปิ้นก็ไห้เลยเนาะบัดนี้
ตรวจน้องแอลทีบัดนี้ ตรวจน้อง แอล ที เนี่ยขึ้นสองขีดอย่างจาง
ครับ
เพราะว่าหากะติด
น้ำตาแม่ก็ไหลเลยนะแม่ก็ก็เลยต้องติดนำกัน
คิดนำ
แต่แต่แต่จริงๆก็บ่รอดดอกน้องปิ้นก็มามีอาการมือทัดไป
อืม
มือทัดไปก็ตรวจก็ขึ้นก็เจอ
กะ กะคิดนำน้อยน้อยนี่ล่ะเพราะว่ายังน้อยแรงกินยากินหยังบ่ได้
ครับ
ส่วนน้องที่แอวก็เป็นหยังก็บอกได้แล้ว เว้าได้แล้ว นั่นน้อยน้อย
เฮาก็มีอาการปุ๊บก็ได้มาอยู่นำกันครับก็ได้มาอยู่ดูแลกันคืนแรกที่แอลนี่ไข้ขึ้นสูงไข้สูงโตร้อนผมก็บ่ได้นอนเลยครับผมก็บ่นอนเลยเพราะว่าถ้าเรานอนล่ะย้านไข้ขึ้นสูงแล้วมันมันจะชักเด็กน้อยมันจะชักสิบห้านาทีผมจะวัดไข้สิบห้านาทีวัดไข้เป็นห่วงลูกแล้วค่อยเซตโตเอาไข้ลงอย่างเดียวครับเซตโตพอเวลากินยาทุกสี่ชั่วโมงก็กินยาอ่าณตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่ามันมันเป็นตั้งตอนแรกแล้วเพื่อนบอกว่ามื้ออื่นยังไปหาหมอเจ้าหน้าที่ที่นี่ไปก็ไปไปหาหมอกะก็มีไข้ยามเว้นอีกมื้อนึงน้องน้องที่แอลส่วนแอลที่นี่ผู้น้อยนี่ที่ที่เขาห่วงกับหมู่นี่กับบ่มีอาการมีแต่ว่าคิงหุ่มบ้านเฮาเอิ้นว่าคิงหุ่มมีไข้สามสิบเจ็ดองศาไข้ต่ำๆอ่าเฮาก็ดูแลกันอยู่ประมาณสามมื้อสี่มื้อเริ่มดีขึ้นเนาะ สามสี่มื้อเริ่มอาการดีขึ้นแต่คนที่มีอาการหนักก็คือน้องน้องที่แอลมีไข้อยู่มื้อนึงคืนนึงกับมื้อนึงส่วนตัวผมเองก็แทบบ่มีอาการหยังครับก็มีแค่ปวดหัวแล้วก็ไข้ต่ำๆอยู่มื้อนึงแล้วก็บ่ได้เจ็บคอบ่ไอครับส่วนน้องปิ่นมีอาการหยังปิ่น
อาการแรกแรกเลยบ่ ที่รู้สึกก็มีระคายคอ
อ๋อ
คายคอหน่อยหนึ่งแล้วก็เจ็บคอแสบขึ้นมาดังบัดนี้ แสบขึ้นมาดัง แล้วก็ไปตรวจก็ขึ้น <laughs> เพราะว่าถอดแมสอยู่กับลูกเลย
ครับ อืม อ่าก็ประมาณผมเป็นก่อนผมก็เลยหายก่อนครับ
แม่เราเห็นแม่
ผมหายก่อนตอนนี้ผมก็ตรวจก็บ่มีเชื้อณตอนนี้สามแม่ลูกเขาก็ได้หกมื้อแล้วหกมื้อแล้วแต่ว่าอาการอาการมีแค่มื้อเดียวครับของของน้องที่เอามื้อคืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งมื้อต่อมาก็บ่มีไข้บ่มีอาการอิหยัง แอล ที ก็แฮ่งบ่มีอาการหยังเลยครับ แอล ที อ่าอาจจะได้ ภูมิคุ้มกันจากน้ำนมบ่ครับหรือ หรืออิหยังก็บ่รู้คือกันครับหรือเทวดาปกปักรักษาหรือว่า ด้วยโอมิครอนเองมันมัน มันเฮ็ดให้อ่าเฮาเด็กน้อยเองมีภูมิต้านทานที่ดี อ่าอันนี้ก็บ่รู้ครับอ่าต้อง ต้องให้ทั้งหมอทั้งแพทย์เพิ่นวิเคราะห์เอาเพราะว่าเราก็บ่มีความรู้ด้านนี้ ก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก ทุกคนที่ inbox เข้ามาแหน่ทั้งบ่ว่าสิเป็นทั้ง เพจบาริพคำตะกา อ่า ส่วนส่วนหลายเราอัปเดตทั้งเพจเนาะ ทั้งเพจบาริพคำตะกาครับส่วนหลาย อ่าทั้ง YouTube ก็ ตั้งแต่ บอกว่าเจ้าของติดเชื้อถ่ายคลิปไปมื้อนั้นก็ คิดว่าเมียลูกเมียจะรอดก็บ่รอดครับ หลังจากมื้อนั้นมาก็บ่ได้อัปเดต อ่าให้พี่น้องได้ ได้ ชมว่าอาการเป็นจั่งใด มีแต่ถ่ายทอดแล้วก็อัปเดตทาง แฟนเพจครับเพจบาริพคำตะกา ฮอดมื้อนี้ก็ผมก็หายดีแล้วครับครบสิบมื้อสำหรับ การที่ เอ่อให้เพิ่นให้กักตัวเพื่อรักษาเจ้าของก็อยู่ในสวนครับสิบมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไส เพื่อตามมาตรการ หลังจากนี้ก็บ่มีเชื้อแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตปกติก็ต้องต้องใส่แมสต้องดูแลเจ้าของคือเก่า ส่วนสามแม่ลูกนี่ก็ มื้อนี้เป็นมื้อที่หก เนาะ
มื้อก่อนนั้นยังมี
มื้อที่หกหรือมื้อที่เจ็ด
มื้อที่หก
ว่า
มื้อที่หก มื้อ อั่น มื้อวานก่อนนั้นยังมีอาการ ปวดปวดหัวตึบตึบตึบหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นเพลียเพลียเมื่อยเมื่อย
อืม
เป็นโรคขี้คร้าน <chuckles>
ส่วนยาที่กินผมเองก็ได้กินแต่ ฟ้าทะลายโจรครับฟ้าทะลายโจรอย่างเดียว อ่าส่วนยาพวกลดน้ำมูกอิหยังมันบ่มีอาการก็เลยบ่ได้กิน พาราได้กินอยู่มื้อสองมื้อแรกครับ เนื่องจากมีไข้ต่ำๆที่นี่ สามแม่ลูกนี่มันเป็นเป็นแบบนี้นะครับบัดนี้ บ่ได้กินหยังเลยครับไม่ได้กินยาอะไรเลย ไม่ได้กินยาอะไรทีนี้สาเหตุ อ่ามื้อแรกที่ตรวจเจอบ่ได้ เพิ่นบอกว่าให้ไปพบหมอมื้ออื่น เนาะ
แม่น
อ่ามื้ออื่นไปหาหมอ มื้ออื่นไปหาหมอตรวจ มื้อใหม่ยังยังไปโรงพยาบาล บอกเออหรือเอาใบเอาใบส่งตัวมื้อนั้นเลยเอาใบส่งตัวมื้อนั้นเลย
เอา อ่า เอาไว้ส่งตัวนั้น
อ่าซึ่งมื้อนั้นน้องที่เอาก็มีไข้สูงอยู่ครับ ไปไปโรงพยาบาลไม่ได้พบแพทย์ ไม่ได้พบแพทย์เลยครับ ไปเจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ่าไปเอ็กซเรย์ปอดเท่านั้น ส่วนผลเอ็กซเรย์ปอดก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังคือกัน
<chuckles> บ่ได้แจ้งบ่หยัง
บ่รู้บ่ไม่ไม่ได้พบแพทย์ไม่ได้พบหมอเลยแล้วก็ให้กลับบ้านบอกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอายามาให้ ยามื้อนั้นก็บ่ได้อีกครับจนวันที่วันที่สาม ตอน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 บ่าย บ่ายกว่าๆมีเจ้าหน้าที่ของรพสต เอายามาให้ เอายาของที่ แอล กับ แอล ที มาให้กับกับแม่ปิน เป็นฟาวิพิลาเวีย ของสองคนนี่ ส่วนน้องปินบ่ได้ยาหยังครับได้แต่ยาแก้ไอ
กับยาแก้ปวดลดไข้
กับยาพาราแค่นั้นเนื่องจากเป็นมารดาให้นมบุตร ที่นี่ผ่านมาสามมื้อนี่ อาการมันไม่มีแล้ว อาการเด็กสองคนนี่ก็บ่มีครับ บ่มีอาการ ที่นี่มันก็ มันได้ยามามันต้องกินมื้อที่สี่ แปดโมงเช้ากับสองทุ่มวันที่สี่ต้องเริ่มเข้าคอร์สกินยา แต่วันที่สี่เนี่ยมันเป็นเวลาที่ผ่านมา โอ้หลายมื้อซึ่งบ่มีอาการหยังเลย
มันบ่มีอาการหยังแล้ว
ที่นี่เขาก็มีความกังวลครับว่าเฮ็ดจั่งใดดีกับยา มื้อนั้นผมวุ่นอยู่เบิดมื้อครับ เบิดคืนก่อนก่อนที่จะถึงมื้ออื่นได้ยามาปุ๊บผมวุ่นผมโทร โทรไป เภสัช ห้องห้องยาของของ โรงพยาบาล อำเภอคำตากา ห้องยาเอง กะ คือมันไม่มีกรณีแบบนี้ทีนี้นี่ทำไมถึงยามาช้าก็คือยามันเบิดครับ ยามันเบิด ต้องหาจากส่วนกลางเอามาให้ ถ้าแม่นได้ยาแต่มื้อแรกเฮาก็จะกินทีนี้กินมันต้องกินต่อเนื่องฟาวิ ผมก็ได้ปรึกษากับ ผู้ที่หูจักเพิ่นเป็น เอ่อต้องขอขอบคุณก่อนขอบคุณ พี่ต้นครับ พี่ต้นเจ้าของ อ่าผัดไทยภูเขาไฟ ภรรอ่าแฟนเพิ่นเป็นพยาบาล เพิ่นก็บอกว่า ถ้าไม่มีอาการแล้วก็บวกกับ บวกกับ เฮามันมันเป็นโรคอุบัติใหม่ มันเป็นโรคอุบัติใหม่แล้วก็มันไม่มีอาการมันมันผ่านมาหลายมื้อ ก็ก็ไม่อยากให้กินมาสั่น เพราะว่าเพิ่นได้ถามกับคุณหมอ
ตื่นแล้วบ่อ๋อมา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 
เอาตื่นละพระเอกเขา <laughs> เสียงดังก็เลยตื่น
อ๋อ
อาเจ้าเตอ
อ่าตื่นมาทักทายป้ากับลุงก่อนเร็ว
อาจารย์โต อาจารย์โต
มามามา
โอ
โอ้โอ้
้ ตื่นมาทักทายละสวัสดีครับก่อน
ใส่
เสือเอื่อย
ใส่เสื้อเอื้อย
ใส่เสื้อเอื้อยป่ะลูก ใส่เสื้อเอื้อยอ่าทักทายป้ากับลุงนู่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาสวัสดีครับก่อน ไหนไหนไหน ไอ้ไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นละเสียงดังครับเสียงดังตื่น
อ้าว โอเคโอเค
ตื่นละอยากกินนมละนอนโดนละ อ่า
ใส่เสื้อเอื้อยว่ะ
เฮาก็ได้โทรครับเฮาได้โทรไป ไปถาม ผู้ที่มันเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยกัน โทรไปถาม พยาบาลผู้นั้นก่อนครับ แฟนของพี่ต้นก่อนเพิ่นก็ให้คำตอบมาว่า ถ้ามันไม่มีอาการแล้วมันผ่านมาหลายวันก็ไม่ควรจะทานเพราะว่า เพิ่นก็มีคุณหมอ ที่เป็นกรณีจั่งซี้คือกัน ที่ ทายา แล้วยายังบ่มาแต่มันบ่มีอาการแล้วเพิ่นก็บ่กิน ที่นี่ผมก็บ่แน่ใจเอ๊ะเฮ็ดแนวใดผมก็โทรไปเภสัช เภสัชโรงโรงพยาบาลคำตากล้าครับห้องยาห้องจ่ายยาที่เพิ่นจ่ายยามา มันก็บ่มีกรณีแบบนี้เพิ่นก็จักสิว่าจั่งใดก็เลยแล้วแต่ผู้ปกครองว่าซั่นเอ๊ะผมก็ยิ่งมันมีความมันมีความคิดชุดชุดสองความคิดนะครับ ซึ่งเอ๊ะสิเฮ็ดแนวใดดีเฮาก็ เฮาบ่แม่นหมอพร้อมเฮาก็บ่รู้ว่าควรเฮ็ดจั่งใดนะครับ แล้วก็บวกกับมันเป็นโรคอุบัติใหม่ ซึ่งมันก็บ่มีข้อมูลอิหยังมากมาย ต้อง ที่นี่ ก็โทรไป หาท่านผู้กำกับ อาคมครับท่านผู้กำกับอาคม เอ เค Channel นำเสนอต้องขอขอบพระคุณครับขอบพระคุณ พอดีภรรยาของท่านเป็นพยาบาลคือกัน อยู่ ศรีนครินทร์ครับ ท่านก็ได้ คุยกับคุณหมอนั่นล่ะ มันก็ พอไม่มีอาการก็ไม่อยากให้กินนะครับกลัวมันมี side effect กลัวมันมีเอฟเฟกต์เพราะว่าเด็กน้อยมันก็เป็นเด็กอ่อนพร้อม เอ่อมันผ่านมาหลายมื้อถ้าจะกินต้องกินตั้งแต่แรกแล้วก็กินให้ครบนะครับถ้าถ้าเริ่มกินก็ต้องกินให้ครบ
ยายาบ่แม่นน้อยน้อยเดะ บ่แม่นน้อยน้อยยา
ครับยาหลายอยู่ครับยาเป็นเก้าเพิ่นเฮ็ดเป็นสลิงมาให้เป็นเก้าสลิงหมดละ
หลาย
ทีนี้ เอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดน้อ ผมก็ สุดท้ายเลยครับต้องกราบนมัสการ พระครูปลัด สมบูรณ์ครับหรือมหาเตาครับ พระอาจารย์ พระอาจารย์ได้โทรหา หมอ ที่เป็นลูกศิษย์เพิ่นครับอยู่โรงพยาบาลรามา เพิ่นก็บอกว่าถ้ามันไม่มีอาการอะไรถ้าเด็กไม่มีอาการอะไรก็ไม่ควรที่จะกินเพราะว่ามันผ่านมาหลายวันแล้วกลัวกลัวมันมีผลข้างเคียงหรือมันมีเอฟเฟกต์ ตามมาว่าซั่น ที่นี่ผมก็เลยเอ้า มันเป็นจังซั่นเด้ครับในเมื่อมันเป็นจังซี่มันบ่อยากให้เป็นจังซี่เพราะว่ายามันเบิดนะครับต้องทาจากส่วนกลางก็เลย ก็เลยพากันบ่ได้กินจนฮอดมื้อนี้ก็ อ่านอกที่เอาก็บ่มีอาการแต่มื้อนั้นครับ แล้วก็ยิ่ง แอล ที ยังบ่มีอาการหยังเลย แอล ที นี่แข็งกว่าหมู่ครับ อาจจะเป็นเพราะภูมิต้านทานแข็งแรงบ่หรือว่าอาจจะ อาจจะแพ้เด็กบ่แพ้ภูมิเด็กบ่ครับหรือจังใดนี่ครับอันนี้ก็บ่รู้ครับต้องต้องให้ทั้งผู้มีความรู้เพิ่นคอมเมนต์มาละกัน นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ห่วงใยที่ส่งมาหา แล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านครับ ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ไม่มีเชื้อแล้วครับ ตรวจแล้วก็ เป็นมื้อที่สิบสำหรับการรักษากับออกไปใช้ชีวิตได้ปกติแต่ว่าน้องน้องที่แอลกับ กับน้องแอลที่กับน้องปินตอนนี้เพิ่งได้หกมื้อก็ต้องถ่ายอีกสี่มื้อเพื่อครบ อ่า ให้ครบมาตรการ กักโตให้ครบสิบมื้อก่อนที่จะไปใช้ชีวิตปกติครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สบายดี
อ่ะทักทายพักกับลุงหน่อยโอ้ยนอนต่อวะนอนต่อวะ
เอ้า รับจ้อย
ไอ้น้อย
ยังหน่อยเหรอปลอดภัยแข็งแรงครับ
รับจ้อยบัดนี้
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ